สวัสดีจ้า วันนี้เราก็อยู่กับบีมกวงเส็งออกง่ายใจชัวร์แล้ววันนี้บีมจะมาอัปเดตรถเขาใหม่จากพี่น้องบอกเลยว่าออปชั่นครบราคาถูก ผู้ใดที่หารถเก๋งระดับผู้บริหารเน้นออปชั่นครบเน้นภายในกว้างแล้วก็เน้นบอดี้ใหญ่บอกเลยว่าคันนี้ได้จ้าและตอนนี้นะจ้าบีมอยู่กับคันนี้เลย Nissan Sylphy รุ่น หนึ่งจุดแปด รุ่นตัว V รถปี สองพันสิบสอง และคันนี้ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้และคันนี้บอกเลยว่าราคาโคตรถูกเลยจ้ะพี่น้อง จากราคาปกติ สองแสนสามหมื่นแปดพัน บาท แต่มื้อนี้บีมมีราคาพิเศษมาให้เหลือเพียงแค่ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นจ้าจัดไฟแนนซ์ได้เต็มและคันนี้ผ่อนเพียงแค่เดือนละ สี่พัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญา ผู้ใดสนใจฟ้าวโทรหาบีมได้เลยที่ ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หก สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด หรือว่าจะทักไลน์แอด Official เข้ามาก็ได้จ้า ที่ แอทไซน์ เค เอส หนึ่งสองสามสี่ อย่าลืมแอดด้านหน้าและซื้อสดพี่น้องบีมบอกเลยว่าฟรีแวตให้อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์จ้าผู้ใดสนใจอยู่บีมบอกเลยว่าอย่ารอช้ามาจากบีมจะพาไปเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถคันนี้กันเลยจ้าพี่น้อง
สีตัวรถคันนี้นอกจากก็สิได้เป็นตัวสีเดิมๆมาจากโรงงาน กระจังด้านหน้าคันนี้บอกเลยว่าสภาพสวยจ้ะคาดกับตัวโครเมียม ไฟหน้าสภาพสวยจะบ่มีรอยแตกรอยร้าว มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกมาให้สองคู่หน้า และเครื่องยนต์คันนี้นอกจากก็สิได้เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตร สภาพของเครื่องพี่น้องเบิ่งได้เลยว่าบ่มีคราบไหลเยิ้มของตัวน้ำมัน และโครงสร้างตัวรถคันนี้เรารับประกันให้เลยจ้ะว่ารถบ่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนจ้ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้านหน้าสภาพสวยๆกันเลยจ้ะหัวน็อตบ่มีรอยแกะรอยไข ฝากระโปรงคันนี้ก็ได้เป็นตัวฝากระโปรงเดิมๆมาจากโรงงาน แผ่นกันความร้อนคันนี้ก็ยังสภาพสวยจ้ะพี่น้อง และสีตัวรถคันนี้ได้เป็นตัวสีเดิมมาจากโรงงานสีสวยเสมอรอบคัน และสีซอกด้านข้างฝั่งคนนั่งเนาะจ้ะหัวน็อตคันนี้บ่มีรอยแกะรอยไขบ่มีรอยสาดสีพ่นสี และคันนี้พี่น้องรอยตอกเมกอาร์คันนี้ได้เป็นตัวรอยตอกเมกอาร์เดิมๆมาจากโรงงาน รถคันนี้บ่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนจ้ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หัวน็อตฝั่งนี้ก็บ่มีรอยแกะรอยไขและภายในตัวรถคันนี้พี่น้อง คันนี้ได้เป็นตัวภายในสีทูโทนกันแล้วจ้ะ และคันนี้มีระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กมาให้สองคู่หน้า เครื่องเล่นก็ได้เป็นตัวเครื่องเล่นเดิมๆมาจากโรงงาน และมีกล้องมองถอยหลังมาให้นำจ้า แอร์ออโต้แบบ Dual Zone และคันนี้ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้ ตัวเบาะคันนี้ได้เป็นตัวเบาะหนังแบบเจาะรูระบายอากาศทั้งหมดสองแถวตอน และที่นั่งผู้โดยสารพี่น้องคันนี้เขามีแอร์แถวตอนที่สองมาให้นำจ้า และที่นั่งตอนที่สองพี่น้องบอกเลยว่าภายในกว้างอีหลีจ้า นั่งกันได้เลยประมาณสองถึงสามคน และคันนี้มีถาดวางกงวางแก้วมาให้นำจ้า และสีตัวรถคันนี้พี่น้องสีสวยอีหลีจ้า ด้านท้ายคันนี้ไฟท้ายสภาพสวยๆบ่มีรอยแตกรอยร้าว มีกล้องมองถอยหลังมาให้และประตูท้ายสามารถกดเปิดได้จากรีโมท กดค้าง หนึ่งถึงสอง วิเท่านั้นจ้า และสีตัวรถฝั่งคนขับพี่น้องบอกเลยว่าฝั่งนี้ก็สีสวยจ้าบ่มีรอยบุบหรือว่ารอยลักยิ้ม และคันนี้ได้เป็นตัวระบบไฟฟ้ามาให้แล้วรอบคัน กระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้าสี่บานฝั่งคนขับปรับออโต้จ้า และคันนี้ได้เป็นตัวกระจกมองข้างปรับมุมมองและก็พับเก็บแบบไฟฟ้า พวงมาลัยคันนี้ได้เป็นตัวพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน และก็ได้เป็นตัวกุญแจคีย์เลสกดปุ่มสตาร์ทมาแล้วเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง เลขไมล์คันนี้ใช้งานไปแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเท่านั้นจ้าและสภาพตัวเบาะฝั่งคนขับเบาะหนังสภาพสวยๆร่องรอยการใช้งานมีมาน้อยอีหลีจ้าผู้ใดสนใจอยู่คันนี้บีมจัดราคาพิเศษให้เหลือเพียงแค่ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นจ้ะพี่น้อง และคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มจ้าสนใจฟ้าวโทรหาบีมได้ได้ที่ ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด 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 หรือว่าจะทัก ไลน์ แอด Official เฮามาก็ได้จ้าที่ แอท ไซน์ เค เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ มีแอดด้านหน้าทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้ะพี่น้อง หรือว่าพี่น้องสนใจเป็นตัวซื้อสดเนาะจ้าบีมฟรีแวตให้อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สนใจอย่ารอสายดีจ้าและสำหรับผู้ใดที่มักคลิปนี้เนาะจ้าบีมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานกวงเส็งและสำหรับมื้อนี้วินขอตัวลากันไปก่อนจ้าพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า